านแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรลงโบกสะบัด อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
ถ้าเห็นสามสิ่งจากผืนธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา
ถ้าเห็นสามสิ่งจากผืนธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา
ครับ เราเริ่มมาที่นี่เราเริ่มด้วยเพลงธงชาติ เพราะว่าหลายๆ คนเองก็อาจจะ เราร้องเพลงชาติอยู่แต่เราก็ไม่ค่อยได้รู้ความหมายนะครับ แล้วก็ เพลงชาติเนี่ย มีสิ่งสำคัญอยู่ 3 สิ่งเขาบอกนะก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ สีแดงก็หมายถึงชาตินะก็ใช้สีแดงแทนเพราะอะไรเพราะว่าหมายถึงเลือดเนื้อบรรพบุรุษที่เคย เสียสละนะครับ แล้วก็รักษาผืนแผ่นดิน นะที่เรามองตามแผนที่เหมือนเป็นขวาน แล้วก็ดูแลคนนะชาติก็คือคนกับ พื้นที่นะครับ สีน้ำเงินก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ สีขาวนะครับก็คือ สัญลักษณ์ของศาสนานะครับ จะศาสนาอะไรก็ได้นะครับ เพราะศาสนาเป็นเครื่องกล่อมเกลาให้จิตใจคนในสังคมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ มีที่ยึดเหนี่ยวก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะนั้นเริ่มด้วยเพลงธงชาติหลายๆ คนอาจจะ ไม่อาจจะไม่รู้ความหมายนะเพราะว่าเราเองเนี่ย ตั้งแต่เรา เป็นนักเรียนเล็กๆเนี่ยเราก็ถือว่ามาเราก็จะร้อง เวลา 8 โมงเราก็มารอเคารพธงชาติกัน แต่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในความหมายนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็ยังมีความหมายอีกนะแต่ก่อนธงชาติ ของไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็น สามสีนี้นะเราเพิ่งเปลี่ยนสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ พวกเราก็อาจจะไป ไปตามศึกษาต่อได้นะครับ นะ ตอนนี้นะทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์นะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ย ประวัติศาสตร์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมปัจจุบัน เราสามารถจะเรียนรู้ขีดความสามารถของคนสมัยก่อน วิธีคิด นะครับของคนสมัยก่อนว่า เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรนะและทำไมนะครับ แล้วก็นำข้อดีนะมาเป็นพัฒนาการนะเพื่อจะปรับใช้กับในสังคมปัจจุบันเราได้นะแต่นี้เราลองมองย้อนไปเนี่ยอย่างถ้าใคร สถานที่สำคัญเนี่ยของกรุงเทพมหานครเราก็คืออย่างพระบรมมหาราชวังอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าความสำคัญของพระบรมมหาราชวังเนี่ย ถือว่าอยู่ติดอันดับโลกนะเพราะอะไรเพราะว่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยที่สร้างขึ้นนะตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่1เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นพระราชวังเป็นสถานที่พระราชวัง ที่มีนักท่องเที่ยว มากเป็นอันดับ3ของโลกนะครับ ถือว่าเมืองประเทศไทยเราเนี่ยไม่ธรรมดานะ อันดับหนึ่งนะของพระราชวังท่องเที่ยว นะก็คือพระราชวังต้องห้าม รู้จักไหมพระราชวังต้องห้าม อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ประเทศจีนนะครับพระราชวังต้องห้ามอยู่ที่ประเทศจีน2ก็พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส3ก็พระบรมมหาราชวังของเมืองไทยนี่แหละนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับ3ของโลกนะครับ แต่นี้ เราก็มาดูว่าเอ๊ะสมัยก่อนเนี่ย สร้างพระบรมมหาราชวังเนี่ยโต้องใช้เทคนิคอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่านั่นเองคือขีดความสามารถของคนสมัยก่อน ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่คอย กระตุกนะหรือคอยย้ำนะเราก็จะนึกว่า โลกปัจจุบันอาจจะต้องเดินได้ด้วยคนยุคปัจจุบันสมัยปัจจุบันเท่านั้นซึ่ง จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ เราจะดูซิว่าถ้าอย่างนั้นเราอยากจะสร้าง สิ่ง สถานที่สำคัญอีกสักที่หนึ่งเนี่ยก๊อปปี้แบบให้เหมือนพระบรมมหาราชวังเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ย ระดมสรรพกำลัง นะ เอาให้เยอะเลยถามว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย นะเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่า ไม่ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างเดียวนะครับที่ว่า ทำไม เราถึง ต้องเปรียบเทียบให้ได้ว่าสมัยก่อนอะไรดีอะไรไม่ดีนะสมัยปัจจุบันอะไรดีกว่าอะไรไม่ดีกว่าแล้วเราจะได้นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มานะ เป็นเครื่องประกอบในการที่จะดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันนะ